ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะ วันนี้เราออกมานอกสถานที่อยู่ที่โชว์รูมชื่อว่า Sariot ที่ถนนพัฒนาการหลายๆคนอาจจะสงสัย Sariot คืออะไรนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับแนวคิดของการพัฒนานวัตกรรม ที่เรียกว่าประเทศญี่ปุ่น มีนวัตกรรม มีเทคโนโลยีที่มีความนำสมัยอยู่เสมอนะเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราจะเห็นอุ้ยตายทำไมห้องน้ำเขามีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆขึ้นมาให้คนใช้สะดวกสบายมากขึ้น จะเดินไปตามถนนหนทางหรือว่า ท่องเที่ยวที่ไหนก็รู้สึกว่ามีแต่ความสะดวกสบาย นี่เป็นแนวคิดพื้นฐานของคนญี่ปุ่น เขาคิดอะไรเขาทำอะไรทำไมถึงสามารถที่จะพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยให้มีความทันสมัย แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้อยู่เสมอนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณอนุศักดิ์อินทรภูปศักดิ์นะคะท่านเป็นประธานกรรมการบริษัท AAS Auto จำกัด และมิสเตอร์โยชิอิสะนะคะไคนุมะนะคะท่านเป็นกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทมินิแบร์จำกัดค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีภาษาญี่ปุ่นว่า โอไฮโอกุสมาสตะโอไฮโอกุสมาสตะค่ะเมื่อสักครู่เอ่ยชื่อ
おはようございます。はい。
2 บริษัทคุณอนุศักดิ์คะมี AAS แล้วก็มินิแบร์แต่ว่าเราบอกว่าอยู่ที่โชว์รูมของ Chariot ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ กรุณาอธิบายขยายความนิดนึงถึงความเกี่ยวข้องกันทั้ง 3 ส่วนนี้หน่อยได้ไหมคะ
จริงๆแล้ว ชื่อของบริษัทที่นี่นะครับชื่อนะครับก็คือ
ค่ะ
Premier Lighting Solution
อ๋อค่ะค่ะ
ชื่อบริษัทนะครับฮะ Chariot เป็นชื่อของ Product ที่ทาง Minibare นี้
ค่ะ
create ขึ้นมา
อ๋อ สร้างขึ้นมา
ฮะเป็น Product ใหม่ที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ
ยังไม่เคย launch ที่ไหนมาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกครับ
อืม ค่ะ เป็น Product เกี่ยวกับข้องกับอะไรคะ
เกี่ยวกับเรื่องของ Smart Lighting นะฮะซึ่ง
ค่ะ
Smart Lighting เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินมานานมากนะครับ
ค่ะ
ว่าแล้วทำไมมันมีอะไรใหม่
ค่ะ
นะฮะความเป็นจริงแล้วเขาเพิ่มฟังก์ชันของ Smart Lighting เนี่ยนะครับให้ตอบโจทย์ของชีวิตประจำวันเข้าไปอีกฮะ
อืม อ๋อ อยากให้ ช่วยขยายแนวคิดว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงคิดค้นเกี่ยวกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยอยู่เสมอค่ะ
はい、私どもミネベアグループはですね、すごくいろいろな部品を従来から作っています。代表的な製品はボールベアリングという製品なんですけれども、ここから始まりまして、モーター、それから、計測器、それで、今では、LED のバックライトをスマートフォン用に作ってます。このスマートフォンにはですね、ここの中にですね、LED がこう入ってまして、この LED というのは、こういう方向に光を出します。しかし私どもここに非常に薄いですね、ガイドプレートという名前の、プラスチックの板を、作っておりまして、この板を入れることによって LED の光が直角にこう綺麗に出てくると、したがって綺麗なスクリーンになると、こういう品物です。
โอ้สุดยอดมาก
私どもこういういろんなテクノロジーがあって、そのテクノロジーをいろいろこうくっつけてみたら、どんな新しいものができるかっていうのをずっと考えてきました。
ค่ะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะยังน่าตื่นเต้นขนาดนี้เห็นไหมคะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่หยุดที่จะคิดจริงๆคิดสร้างสิ่งใหม่ๆแล้วให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนตู้ New Sprinter คันใหญ่แต่ราคาเล็ก นั่งได้ 10 กว่าคนราคาแค่ 3 ล้านกว่าบาท ที่รามอินทรา 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่า
สินค้าของเราให้มากขึ้น
ง ในบ้านคุณ
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
ความอร่อยของบุชเชอร์โกหกกันไม่ได้ เรามาลองพิสูจน์กันค่ะ อร่อยแค่ไหน ต้องลองเองถึงจะรู้
คนไทยน่ะกินเค็มเกินตั้ง2เท่ากว่าที่ควรกิน
คนไทยกินเค็มเกินไป
ก็เลยทำให้ป่วย
เป็นความดันสูง เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคไต
อัมพฤกษ์อัมพาต
วันนี้มีวิธีจะช่วย
ป้องกันได้ด้วย
ป้องกันได้ง่าย
ลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ๆลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่ง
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 ลดเค็มครึ่งหนึ่งลดเค็มครึ่งหนึ่ง
แล้วคนไทยจะห่างไกลโรค
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ช่อง 3 Power Teen Concert จังหวัดนครราชสีมาศุกร์ที่ 11 มีนาคมนี้ กับความบันเทิงจากดาราช่อง 3 ณ ลานอาคารกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอปักธงชัย 16 นาฬิกาเป็นต้นไปชมฟรีเด้อค่ะเด้อ
ขอเป็นเจ้าหญิงได้ไหมครับ
คุณแต่งเพลงให้นิวด้วยนี่ เอ้ย
คุยด้วยนิดนึงได้ไหม
อย่ามองอย่างนี้สิ
คนหรือตะขาบวะเนี่ย
เก้งวาน
บ้าม
จันทร์ถึงพุธห้ามพลาดกับบทคุณหมอสุดเซ็กซี่ของใหม่สุคนธวา ในโจ๊กเกอร์วาไรตี้ทางช่อง 3 และช่อง 33
มีกรอบจินหลีครับ
สำหรับเมนูนี้นะครับ แปลกมากและอร่อยมากสำหรับหนูเอาไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
สัปดาห์นี้พบกับท่านชายปั้นจันปรมะในละครกำไลมาศ 8:45 นาทีทางช่อง 3 และช่อง 33 ครับ
ชื่อหม่อมแม่ผมเองนะครับ
วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราเป็นวันอะไรครับ
วันเด็กค่ะ
แต่วันนี้ไม่ใช่วันเด็กนะครับ
เด็กอัจฉริยะท้าประลองทุกวันอาทิตย์ 9:30 น.ทางช่อง 3 และช่อง 33
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับเข้ามาสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะ ยังอยู่ที่โชว์รูมชื่อว่า Sariot นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเรื่องของไฟ LED ที่มีความทันสมัยเรียกว่าเป็นไฟฟ้าแบบอัจฉริยะเลยทีเดียวนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ LED มานานพอสมควรแล้วนะคะ ว่าเป็นหลอดไฟฟ้าแบบประหยัดพลังงาน แต่จริงๆเขาบอกว่าสมัยนี้ไม่จำกัดอยู่แค่รูปร่างของหลอดไฟแล้วด้วยซ้ำไป เรายังอยู่กับคุณอนุศักดิ์นะคะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการของบริษัท AS Auto จำกัด แล้วก็มาเป็นเจ้าของบริษัท Premier Lighting Solutions ร่วมกับทางมินิแบร์นะคะ ก็คือมิสเตอร์โยชิสะไคนุมะด้วยนะคะ เรายังอยู่กับทั้งสองท่านเมื่อสักครู่นี้ มิสเตอร์โยชิสะกำลังเล่าให้เราฟังว่า หลอดไฟ LED เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมา ตอนนี้กลายมาเป็น Smart Lighting ไปเรียบร้อยแล้ว อธิบายขยายความนิดนึงได้ไหมคะ จากหลอด LED ที่ติดตามบ้านอยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยกลายมาเป็น Smart คำว่า Smart หมายถึงอะไรบ้างอะคะ
まあ、従来のこの電気というのは単に光を照らすだけのものでした。これから世の中はすごく変わります。例えば自動運転の車だとかロボットが街に氾濫する時代が来ます。しかも先進国では非常に少子化って言って子供が生まれるのが少なくなって、シニアな人々がその社会の中で非常に大きく占めていくという現象が起こります。こういう中で一番これから重要になるのが IoT、つまりいろいろなものがつながるっていうことなんですね。
したがってこの照明器具も IoT の世界に対応して、いろいろなものにつながる、従来の単に光を照らすだけではなくて、いろいろなものにつなげてもっとより良い有効なものにしようというのが我々の取り組みです。
สิ่งนี้ทำได้แล้วหรือยังคะ
今まさに我々がこれから、このタイでですね、初めて発売をすると、こういう、非常にエキサイティングな時を迎えていると思います。
งั้นต้องกลับมาถามว่าทางคุณอนุศักดิ์เห็นอะไรถึงได้มาร่วมลงทุนกับทาง มินิแบร์คะ
ผมเห็นว่าอย่างนี้นะครับคุณหญิงครับว่าซาริออดนั้นเป็น
ค่ะ
product ที่ผลิตมาเพื่อตอบโจทย์ในสิ่งที่ยังขาดอยู่ในตลาดนะฮะยกตัวอย่างเราไปช้อปปิ้งหลายๆ ครั้งนะฮะเราเข้าไปในโชว์รูม
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลือกเสื้อผ้าด้วยสีแสงในโชว์รูมนะฮะแต่ความเป็นจริงไม่ใช่สีแสงที่แท้จริงพอออกมานอกโชว์รูมปั๊บอีกสีหนึ่งเลยเฉด
ค่ะใช่ค่ะ อ๋อ สีอีกหนึ่งใช่ใช่โดนแดดแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ซึ่งเราก็ ฮะในที่สุดเราก็ไม่ใส่ใช่ไหมฮะหรือไม่พอใจนะฮะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
เทคโนโลยีของซาริออตจะสามารถที่จะปรับสีแสงได้ให้เป็นธรรมชาติก็ได้ให้เป็นโทนไหนก็ได้นะฮะซึ่งเราจะเห็นความแตกต่าง
ค่ะ อืมอืม
และผมเชื่อว่าแม้กระทั่งผมมองเห็นในอนาคตว่า
ค่ะ
ลูกค้าเองเนี่ยจะเดินเข้าไปช้อปปิ้งจะมั่นใจก็ต่อเมื่อมีระบบซาริออต
ค่ะ
เพราะจะสร้างความมั่นใจว่านั่นคือสีแสงที่เราต้องการนะ
อืม นี่ในโลกนี้ไม่มีใครคิด
ที่เห็นนะยังไม่มีครับฮะยังไม่มีฮะ
นี่เป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
ที่มาเปิดตัวในเมืองไทยด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะผลิตในเมืองไทยด้วย
ทำไมถึงต้องเป็นเมืองไทยคะเอาอย่างนี้ดีกว่าคำถามนี้คงต้องตอบกันสักพักหนึ่งแต่ว่ามาคุยกันวันพรุ่งนี้ต่อแต่ว่าวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคุณอนุศักดิ์อินทรภูวศักดิ์นะคะประธานกรรมการบริษัท AS Auto จำกัดนะคะแล้วขอบคุณสำหรับมิสเตอร์โยชิฮิสะไคนุมะนะคะกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทมินิแบร์จำกัดขอบพระคุณมากค่ะนี่ก็โตสมาสตาร์ค่ะ
ありがとうございます。
หมดเวลาสำหรับช่วยคิดช่วยทำวันนี้พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อกับเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นนี้นะคะเทคโนโลยีล้ำสมัยเกี่ยวกับเรื่องของหลอดไฟประหยัดพลังงานวันนี้หมดเวลาสำหรับช่วยคิดช่วยทำแล้วเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าค่ะวันนี้เรา3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ การที่เยาวชนได้คิดและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ นอกจากจะเป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองแล้วนะคะ ยังเป็นการทำประโยชน์ต่อสังคมด้วยค่ะ เด็กคิดเด็กทำวันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูนวัตกรรมใหม่ๆของเยาวชนไทยที่น่าสนใจกันค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์สถาบันการศึกษาเพื่อสังคมในกลุ่ม CPO ได้จัดโครงการหน่อนวัตกรรม เพื่อแสดงผลงานนวัตกรรมใหม่ๆของนักศึกษา ซึ่งจัดต่อเนื่องทุกปี โดยปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้ว นอกจากนี้ยังมีการจัดประกวดผลงานนวัตกรรม เพื่อยกระดับจากวิทยาลัยสู่เวทีระดับประเทศ ภายใต้การสนับสนุนจาก CPO โดยมีผลงานเข้าประกวด 20 ผลงานจากกว่า 13 วิทยาลัยทั่วประเทศ ซึ่งประกอบด้วยวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์ และวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนในความร่วมมือค่ะ
เราสนับสนุนมากที่จะให้ เสนอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความคิดที่ เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมน้อยแค่ไหนเราก็ยินดี นะอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นให้ นักเรียน ที่เรียนทฤษฎีแต่ลงภาคปฏิบัติ เขาได้เห็นของจริง นะได้อยู่กับชีวิตจริง นะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำงานยาก เมื่อได้รับการปรับปรุง ให้ออกมามันก็จะเป็นประโยชน์ การที่เราทำเช่นนี้เนี่ยเราเป็นการฝึก ให้เขาเป็นนวัตกรในอนาคต
ขอยกนิ้วให้พี่ๆทุกคนที่ส่งผลงานเข้าประกวดเลยนะคะ และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ ซึ่งเราก็สามารถสร้างนวัตกรรมดีๆ แบบนี้ได้นะคะ หากเรามีความตั้งใจจริงค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ